20 บาทที่ระลึกหอสมุดแห่งชาติ สวยๆ เหรียญละ 600 บาทกันเลยทีเดียว ดีและยินดีต้อนรับ FC ผู้ติดตามช่องของป.ปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องรับซื้อเหรียญ และจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ป.ปาพา FC มาดูเหรียญ 20 บาท เป็น 20 บาทที่ ได้รับความนิยมกันมาตลอดเพียงแต่ว่าระยะนี้นั้นป.ปาไม่ได้ มานำเสนอแล้วก็ประกาศรับซื้อกัน FC ฮะ เหรียญ 20 บาทที่ลึกผลิตออกมาทั้งหมดก็โอ้โห FC ฮะก็ราวๆสักเท่าไหร่นะฮะ72 วาระใช่ไหม เนาะหากป.ปาไม่ตกข้อมูลน่าจะราวๆ72 วาระประเดี๋ยวป.ปามาประกาศรับซื้อเอาวาระหลักๆกันสัก 2 วาระ FC ฮะ ทั้ง2เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ ได้รับความนิยม แทบจะคู่ขี้สูสีกันเลย FC ฮะทั้ง2วาระนี้เดี๋ยวป.ปาหยิบยกวาระแรกเลยใครที่มีฮะอ่ะ นี่คือเหรียญ20 บาทที่ระลึก เหรียญกระสาบที่ระลึกนิกเกิล FC ฮะชนิดราคาหน้าเหรียญ20 บาทวาระที่38 ครบ100 ปีหอสมุดแห่งชาติ FC ฮะลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญ กลมแบน เหรียญกลมแบนฮะขอบ วงขอบนอกมีเฟืองจักรเส้นผ่าศูนย์กลาง FC เส้นผ่าศูนย์กลางเหรียญก็ราวๆสัก32มิลลิเมตรน้ำหนักราว15 กรัม จำนวนการผลิตออกมาถือว่าไม่มากแล้วก็น่าจะไม่มีการผลิตออกมาเพิ่ม 200,000 เหรียญ FC ฮะใครที่มีฮะ 200,000 เหรียญ20 บาทที่ลึกวาระที่38 ครบ100 ปีหอสมุดแห่งชาติแบบนี้ FC ฮะสภาพผิวเดิมเก็บรักษาไว้ดีๆสวยจัดๆป.ปารับซื้อให้เหรียญละ600 บาทกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่มีเนาะอ่ะ2วาระได้รับความนิยมตลอดกาล FC ฮะสำหรับ20 บาทที่ระลึก อันนี้เป็นเหรียญนิกเกิล FC ฮะหอสมุดแห่งชาติเป็นเหรียญนิกเกิลนะเป็นเหรียญนิกเกิลใครที่มีฮะอ่ะโอเคเนาะ หลังจากนั้นตามมาด้วยเหรียญ20 บาทที่ระลึกเงินเหรียญกระสาบเงิน FC ฮะพระชนมายุครบ3 รอบสมัยรัชกาลที่9อ่ะใครที่มีฮะป.ปารับซื้อสวยสุดสูงสุดเหรียญละ700 บาทขณะที่จำนวนการผลิตนั้น มากกว่าเหรียญหอสมุดแห่งชาติโอ้โหเท่าไหร่ FC ฮะอันนี้1 ล้านเหรียญอันนี้ 200,000 เหรียญมากกว่ากันถึง 800,000 เหรียญทีเดียวแต่ว่า20 บาทที่ลึกพระชนมายุครบ3 รอบนั้นเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาครั้งแรกแล้วก็ได้รับความนิยมกันมาตลอดตั้งแต่แรกๆเลย FC ฮะใครที่มีฮะสวยสุดผิวเดิมๆนะผิวเดิมๆสดใสวิ่งวิ่งเลย FC ฮะนะก็ง่ายๆว่าขอบทุกอย่างสมบูรณ์นั่นแหละ FC ฮะเหรียญสมบูรณ์ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะฮะนะลายร่องรอยจริงๆ FC ฮะก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะหากสวยจัดๆสวยสุดๆป.ปารับซื้อโอเคเนาะ สวยจัดๆหากเป็นหอสมุดแห่งชาติ Papa รับซื้อเหรียญละ สูงสุดนะฮะ เหรียญละ600 บาท แต่ถ้าเป็น20 บาทพระชนมายุครบ3รอบ Papa รับซื้อเหรียญละ700 บาททั้ง2วาระนี้หากเป็นเหรียญสภาพ drop ลง FC ฮะเหรียญสภาพ drop ลงก็ราคาก็ drop ลงตามไปโอเคเนาะเป็นเรื่องธรรมดาของ ช่อง Papa ที่ตามหาเหรียญที่มีสภาพสวยเอาใครที่มี FC ฮะใครที่มีแบบนี้นะ Papa รับซื้อสามารถส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันได้ช่องทางการติดต่อ FC ฮะก็ลองดูเลยเนาะ Papa มี2ลายที่ ให้การต้อนรับ FC ที่จะส่งเหรียญมาขายเลย FC ฮะอ่ะ Papa ขึ้นภาพให้ดูกันแล้วเนาะสำหรับ ID Line ช่องทางการติดต่อฮะ ID Line FC ฮะ0927928232แล้ว ไลน์เบอร์โทร FC ฮะ Papa เพิ่งเพิ่มไลน์นี้เข้ามาใหม่เนาะก็ลอง ใช้กันครับ FC ฮะสมัครเพิ่มเพื่อนกันเข้ามานะก็ไลน์เบอร์โทร0 5 065 065ยังไม่คุ้น FC ฮะ065 593 7822ไลน์เบอร์โทร0655937822ซื้อจริง FC ฮะใครที่มีเหรียญ20 บาทที่ระลึกไม่ว่าจะเป็น20 บาทที่ระลึกนิกเกิลพระชน20 บาทที่ระลึกนิกเกิล Papa ไม่ตัดคลิปนะฮะ20 บาทที่ นิกเกิล FC ฮะนะครบ100 ปีหอสมุดแห่งชาติด้านหน้าด้านหลังแบบนี้ฮะสูงสุดเหรียญละ600 บาท แล้วก็มาเป็น20 บาท FC ฮะเหรียญกระสาบเงินพระชนมายุครบ3รอบใครที่มีนะฮะสวยสุด Papa รับซื้อเหรียญละ700 บาทโอเคเนาะทั้ง2วาระนี้ก็ มาประกาศรับซื้อกันอีกในคลิปวิดีโอนี้โอเคใครที่มีนะฮะ Papa รับซื้อจริงด้วยส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาซื้อขายในช่องของ Papa ได้เลย FC ฮะโอเคเนาะซื้อขายสายตรงฮะทั้ง2ลายนี้ ไลน์เข้ามาเลยนะเพิ่มเพื่อนไลน์เข้ามาเลยเดี๋ยว Papa ให้แอดมินประเมินราคาให้แล้ว Papa ก็จะช่วยประเมินราคาด้วยโอเคนะคลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้สวัสดีครับ